เค เริ่มเลยนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม เช่นเคย เย้ วันนี้เราจะมา <laughs> วันนี้เราจะมาสุ่มหาน้องไทม์หรือเจ้าตัวคุกกี้ ผู้รักษามิติเวลากันนั่นเองเนาะ ถึงแม้ว่าจะได้แล้วก็ตาม แต่ว่าอยากจะปั๊มให้มันเป็นเลเวลสูงสุดนั่นแหละ แล้วเราก็ได้ล็อบบี้ใหม่ เอ๊ะ อะไรอ่ะ ฝั่งนี้กดไม่ได้ เฮ้ยสวยนะ อันนี้สวยอยู่ มา ไปเริ่มเลย จะเริ่มจาก1ครั้งก่อนนะ อ๋อไม่ได้ อ่ะ ต่อไปเป็น9โอ้ยนะ โอ้ยทันแล้ว มาต่อไปเป็น2 ชาวชายา อ๋อไม่ได้ 5 โอเค ฉายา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  โอ้ไม่ได้ แล้วก็4เนาะ ฉายาต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอ้ไม่มาเหมือนเดิม เราเหลือกี่ครั้งอะ5ครั้ง อ่ะ ไปเลย จัดไป โอเคได้แล้ว <laughs> ได้แล้ว เย้ โอ้โห ได้หมดเลยนะเนี่ย อันบนนี้ได้หมดแล้ว โอเค ส่วนอย่างอื่นก็ มัน อ๋อมีอันนี้เนาะ มีแบบ10 10+1 เป็นพิเศษ แล้วก็อันนี้เป็น เพชร อันนี้เราได้แล้วนะ เปิดมันแรกเราได้เลย นี่ไง เย้ น่ารัก โอเค ส่วนไอ้เรื่องราวใช่ไหม เดี๋ยวจะให้ดูเลยแล้วกันเนาะ <laughs> มันจะสปอยไหมเนี่ย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป ก็จะเป็น นี่เลยนะ ทั้ง 15 chapter ที่เราได้เล่นไปนั่นเอง บ๊ายบาย